สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานมื้อนี้สิเฮ็ดหยังน้อเนาะ
กุ้งเต้นพี่น้องกุ้งเต้น
เป็นหยังคือว่ากุ้งเต้น
ก้อยเต้นเต้นเลย
อืม
มันนี่ได้กุ้งมา
ได้กุ้งมานะครับ ไปหามาเอาแม่นบ่พ่อ
ใส่บัง
<laughs> ใส่บั้งมาเอานะครับ พี่น้องนี่เลย เอาใส่หยังแหน่เว้าให้พี่น้องฟังบาดนี้นะ
นี่ข้าวคั่วคือกันกับลาบนี่ล่ะพี่น้อง อืมปลาร้า
ปลาได้ล่ะ
ปลาร้าเทพธิดา
ใส่ปลาร้าใส่ของเทพธิดาบ่
เทพธิดา
พู้นปลาร้าเทพธิดาแซ่บขนาดนี้พี่น้อง
จักหน่อย ขาดปลาร้ามันบ่แซ่บเลยพี่น้อง
นี่เลยนะครับ พี่น้องขาดปลาร้านี่มันบ่แซ่บเอาซื่อซะ
จักหน่อยน้ำปลา
น้ำปลา
บ่เน้น
นะครับ ปลาร้า น้ำปลา น้ำปลาบ่บ่เน้นปานใดเนาะ
บ่เน้นปลาร้า
อืม ผงนัวนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นบ่ว่าดอกใส่โลด <laughs> นี่
บักนาว
กูจะจั่งเอิ้นว่ากุ้งเต้นของแท้บ่พ่อนี่ นี่บักนาวลงไปโว้ย อ่าบ่มีบ่บ่ดราม่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
จะดีดเข้าปาก
เออ
เข้าตา
ป๊าดระวังมันดีดเข้าตาเด้อพู้นน่ะ โอ
ง่ายๆง่ายๆพี่น้อง
้คือดีดคักแน่แท้พี่น้องเอ้ย กุ้งเต้น เอาใส่หอม มีสะระแหน่มี
ง่ายๆเลยมื้อนี้ง่ายๆครับ
อ่าหอม มีสะระแหน่ มีหยังอีกเกาะ เอ่อผักหอมบัว นะครับ บรรยากาศทางหลังก็ดีดีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่าพ่อทรงอั่นพ่อบ่เฒ่าเที่ยตัวนี้ว่าซั้นพ่อ
วันเฒ่าได้อายุนิดหน่อยนึงพี่น้อง
อืม ก็ตามอายุนะครับพี่น้อง
เปรี้ยวจังหน่อย ว่าคิดว่าน้ำปลาน้ำปลาร้าที่จังหน่อย
เอาปลาร้าใส่ลงไป
ที่ถ้ากินสิเน้นปลาร้าพี่น้อง บ่เน้น บ่เน้นน้ำปลาเด้ บ่ ชิมกันเด้อพี่น้อง
เอา แซ่บไป
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วอย่าจะอย่าจะมาปรุงคือจั่งอั่นนั่นเด้อ
แค่เดียวเลย แซ่บแท้แซ่บแท้
แซ่บแท้แน่นอน นี่เลยพี่น้องก้อยกุ้งเผ็ดบ่พ่อเป็นตาบ่เผ็ดอะ
บ่เผ็ดกะ
นี่พี่น้องเอ้ย เอาบัดทีนี้เดี๋ยวสิพาไปกินแซ่บๆนะครับ
โอ้อันนี้มันติดออกพี่น้อง ใส่ปากแล้วบ่ได้
มาครับพี่น้องบัดที่นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่สิกินแล้วแซ่บแน่นอนนะครับแซ่บเผ็ดคักขนาดนี้จังว่ากุ้งเต้นแต่ว่าตอนนี้ปรุงเรียบร้อยมันก็ ไปแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยผักเฮามียอดกอกครับ แนวมันเข้ากันนะครับยอดกอกหรือว่าใบกอกนะครับ พี่น้อง แล้วก็เอ่อ <coughs> บักลิ้นไม้นะครับ บักลิ้นไม้บักลิ้นฟ้านะครับ หรือว่าลูกเพกา มีบักแตงกวานะครับ มีกะหล่ำมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง <coughs> โอ้ขออภัยครับ คำใหญ่ๆ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับเด้อมันหน้าจอดับ อืม อืม พี่น้องถามว่า ขม เออ อัน <coughs> อันย่างกับบ่ย่าง มันขมบ่ ขมต่างกันจั่งใดนะครับ สำหรับผมมันก็ขมอยู่ นิดหน่อย แต่สำหรับพี่น้องเนี่ยผมบ่แน่ใจนะครับ อืม แซ่บ ยอดกอกสิออก <coughs> ส้มส้ม ฝาดฝาด อืม บักแตงก็หอมดีดี <coughs> โทรศัพท์มาไว้ก่อน หน้าจอมันสิดับมันเลยต้อง ต้องแตะดูๆครับ <laughs> อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ กุ้งเต้นนี่ไทบ้านหาเองนะครับ อยู่ในสระ สระน้ำเหมือน บ้านเจ้าของนี่แหละ อืม เผ็ด อืม ขอไว้ครับ ยอดมัน คันมันอ่อนอยู่ กินได้คือกันนะครับ อืม กินลงไปโลด มื้อนี้บ่ค่อยคุยปานใด กินอย่างเดียว บัดมื้อเว้าดู๋ก็เว้าเว้า
ที่บอกเบิ้ง เอาไปในคอกน้ำน้ำมาเบิ้ง บอกเบิ้ง ระวังมันสิขวบดังมึงเด้อนั่นนั่นเดี๋ยวเบิ้งทางนั่นนั่น นั่นนั่น นั่นละ
เผ็ดสุดยอด เกือบแม่นใส่บักพริกเพิ่มอีกครับ เบิ่งสีก็บ่เป็นตาเผ็ดแน่เว้ย แนะนำว่าเฮ็ดก้อยกุ้ง อย่าเฮ็ดส้มคักเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหยัง ห่ามีใบกอก กินกับใบกอก ตำก็ได้ ก้อยก็ได้ เนี่ย
แน่พ่อแล้วขาดถุงสิขาดไปเฮ็ดเขา
คือจั่งพ่อนี่เฮ็ด เฮ็ดให้ผมแบบซกเล็ก แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นเฮ็ดแบบตำนะ
เฮ็ดซ้ำนี่ละ
ตำใส่บักกอกก็ได้นะครับ
เบิดซ้ำนี่ไปไป มามันอยู่หันละ เขาถุงปุ๋ยบ่ปาดเลย เขาแล้วไปเลย ไปเฮ็ดไปเฮ็ดดูพอ เขาตีขวดดังวัดละ
บักดำไปได้ล่ะ
ไปใช้วุ่น เดินไปวุ่นก็แบบนี้ครับอี อีอันนี้เข้าไปเดี๋ยวแดงเข้าไปนอนในคอกโอนในห้างเป็ด โคราช กดจึงอยู่ได้เอาค้อนงัดเอา เดี๋ยวเอาไม้งัดออกจะมาออก เขาไปนอนห้างเป็ด แต่เฮ็ดเอาละเอาลายนั่งวะ เขาไปได้คอกกับอะไรเป็ดเนี่ยเป็ดแตกกันอยู่เหลืออยู่เป็ด แค่ตัวเจ็ดแปดเหลือเก้าตัว
อ่ะมันคือบ่ไหล
มันขวด พ่อมันถึงสิขาดถุงเอาไว้ถ้าใส่ห้ามใส่เขาพ่อแล้วเอาละท่านนั่นนะให้พ่อให้มาเฮ็ด ให้พ่อตา มาปาดให้ซื้อหรอก ให้เฮ็ดหยังดอก ที่ดังไฟเป็นอย่างนั้น
อืมยังคุ้มอยู่
บ่มีแล้วหกแล้วบ่มีแล้วบาดนี้ <laughs> บ่เห็นแล้ว หกไปแล้ว มาลงมาอย่าไปหมุน นั่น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 มันติ <laughs> เบิ่งมันเห็ดมันทุ่ม คอยว่าเจ้าของ หาสัตว์สาว่าจริงเป็นไรก็แพนด้า
ข้าวเหนียวพุ่นเด้อ
อืมเขาเหนียวคือ
อันนี้มันนอนใส่ได้มื้อเช้านี่ข้าวเหนียวหาดมหาหยัง
<laughs> ฝุ่นเบิ่งมันดุด มามาลงมาเอาละ ถุงปุ๋ยจะขาด ไปดุดเขา
สุดยอดครับพี่น้อง
ห่วยประมาณนี้นะ เจ็บปวดเนี่ยฮัน บ่เอาแล้วลูกบ่เอาแล้วบ่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เผ็ด
ของพ่อตา
บ่ไหวครับ
ของพ่อตาไปให้พ่อโน้ตมึง
เผ็ดแห้ง
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วมาหนี บ่เอา คิดไว้แล้ว เฮ้ย พอแล้ว มานี่มามาหันมามาที่ มาไว้ ไอ้โคราชยังบ่ขึ้นไปนะ
มาพี่แล้วมามา คุ้มหาจนได้
อืม
พ่นพ่น
ไปเชีย นั่นเปิดถึงที่เก่า เหยียบเลย <laughs> สิบเก้าแล้วต่อแพนด้า น่ะน่ะ
อืม
บ่ มูยันมันบ่ ห่วย ออกมานี่ไหม เนาะโคราช
คำสุดท้ายครับ
มันบอกว่าฟังว่าบ่ให้เฮ็ดพ่อแล้ว มันจะบินหนี
กินบ่เบิดดอกครับ
พ่อ
เหลือหน่อยๆก็บ่เป็นหยัง
มัดไปก่อน บ่เฮ็ดบ่เอา พอแล้ว ไอ้เป็กสีดา ของไอ้เป็กนี่ ของไอ้เป็กของไอ้เป็ก เบิ่งอย่ามาพูดโดดพวกพวกพวกโดดพวก
ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับหาก ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้ นะครับผมเนาะคลิปนี้ก็คง ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ
มาให้มา
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแล้ว
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
หนีบ่เป็นเลยมึง